นอกจากภาพของขวัญชัยไพรพนาใส่ชุดตำรวจแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ส่งต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียกันเยอะแยะเลยนะฮะวันนี้ก็มีอีกภาพหนึ่งนะฮะที่ส่งต่อกันเยอะก็คือภาพของตำรวจชุดปราบปรามจลาจล ดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะในช่วงที่ระหว่างการพักทำหน้าที่ก็อาจจะเครียดนะฮะก็เลยมาคลายเครียดด้วยการจับกลุ่มเล่นไฮโลกันนี่นะฮะ ก็สืบทราบมาแล้วนะครับ มีตำรวจทั้งหมด สิบเอ็ด คนที่ยอมรับสารภาพว่าเล่นไฮโลในครั้งนี้นะฮะเป็นตำรวจจากสน.ลุมพินีมากที่สุดนะฮะห้าคน
ครับ
เป็นตำรวจจากสน.คลองตันสองคน ที่เหลือเป็นตำรวจจากสน.บางนาสน.ทุ่งมหาเมฆสน.ท่าเรือแล้วก็สน.ทองหล่อนะฮะ
ครับ
สน.ละหนึ่งคนรวมทั้งหมดเป็นสิบเอ็ดคนด้วยกัน
อืม
ซึ่งวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างก็ บอกว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยนะครับเพราะที่ผ่านมาก็กำชับ อย่างหนักเลยว่าห้ามเล่นการพนันนะฮะแต่ตำรวจมาทำความผิดซะเองเมื่อทำความผิดในระหว่างที่สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้แล้วเป็นตำรวจนครบาลด้วยยิ่งไม่ต้องเอาไว้เลยนะครับคุณคำรณวิทย์บอกว่า เห็นสมควรต้องให้ออกจากราชการสถานเดียวนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็บอกว่าจะทำเรื่องไปให้กับผบตรมีคำสั่งให้ออกจากราชการทั้งหมดถ้าหากว่าผบตรไม่ออกคำสั่งทางบชน.ก็จะออกคำสั่งไล่ออกเองนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
แต่ว่าทางผู้บังคับการโดยตรงเนี่ยก็คือตำรวจทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่บกนห้า
ครับ
นะฮะทางผู้บังคับการนครบาลห้าพลตำรวจตรีสืบศักดิ์พันสุระเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการ
อืม
เพราะว่า จะให้ทำหนังสือชี้แจงขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงใช้เวลาอีก สามถึงเจ็ด วัน ยังไม่ได้มีการสั่งให้ออกจากราชการแต่อย่างใด
ครับ
เนี่ยฮะ สิบเอ็ด คนที่ ที่ปรากฏในภาพเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าจากการตรวจสอบที่มาที่ไปของภาพเนี่ยโอ้โห ว่ามันหลุดมาได้ยังไงเนี่ย
อืม
ก็มีรายงานบอกว่าภาพนี้ถูกถ่ายโดยเจ้าหน้าที่รายหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้แหละที่มีการเล่นไฮโลกันอยู่นี่แหละ แล้วเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยก็ส่งภาพต่อไปให้แฟนดู ทีนี้แฟนเนี่ยก็ไม่รู้ยังไงเอาไปโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัว
โอ้โห
อืม
โพสต์ใน Facebook ก็ถูก แชร์ภาพส่งต่อภาพกันไปแพร่หลายฮะ
ก็ดีแล้วแฟนก็ทำถูกแล้ว
เรียบร้อยเลย
จริงๆแฟนก็ทำถูกแล้ว
แฟนทำถูกแล้ว เหรอ
ถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะแฟนก็คงจะเห็นภาพมันเป็นภาพที่แบบน่าเห็นใจอ่ะก็บอกแล้วก็ ก็ม็อบก็จะเคลื่อนเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ให้ตำรวจไปยืนจังก้าตั้งแถวตั้งแต่วันก่อนฮะ
เออใช่
ที่เราบอกกันไงไปยืนขาแข็ง
ใช่
นะไปยืนแบบโอ้โหใช้ตำรวจเป็นพันๆนายอยู่ตรงทำเนียบอยู่ตรงสภาตั้งแถวหน้ากระดานนะฮะยืนกันประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วค่อยเปลี่ยน
อืม
และข้างหน้ามีอะไรไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีม็อบไม่มีอะไรมา
อืม อืมอืม
แล้วจะไปยืนทำไมคนสั่งก็แบบอย่างที่สวตรึงใจบอก
ครับ
แบบโอ้โหยืนแบบตากแดดตากฝนใช่ไหมฮะเขาก็เลยเครียด
อืม ได้เล่นไฮโล
เลยเล่นไฮโล นะฮะเลยเล่นไฮโลและตำรวจเนี่ยนะโทษนะฮะผลงานของตำรวจที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือการจับกลุ่มบ่อนพนัน
<laughs>
นะ
เออ
ครับ
ตำรวจทำซะเอง
ใช่
นะฮะและยังไม่แค่นั้นฮะ แล้วตำรวจเนี่ยทั้งสิบเอ็ดนายที่เล่นไฮโลเนี่ยแล้วยังไงฮะ คือความจริงเนี่ยโทษการเล่นไฮโลจะว่าไปแล้วมันไม่ร้ายแรงเท่ากับตำรวจค้ายาเสพติดนะ
ครับ
ครับ
ตำรวจค้ายาเสพติดมันดูร้ายแรงกว่า
ใช่
แต่นี่มาเล่นไฮโลในช่วงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เตรียมจะ คือปฏิบัติหน้าที่ตามพรบความมั่นคง
ครับ
อืม
แล้วท่านบิ๊กแจ๊สไม่รับผิดชอบอะไรเหรอ นี่ก็ถือเป็นลูกน้องของท่านนะ
อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ลูกน้องของท่านเล่นไฮโลในในขณะที่โอเคล่ะแม้ว่าเป็นช่วงพักแต่ก็มีหน้าที่ในการปราบจลาจล
ครับ
ควบคุมฝูงชน แล้วก็คอยควบคุมตามกฎหมายพรบความมั่นคง
ครับ
แล้วท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องอะไรเลยเหรอ
อืม
อืม
หรือพลตำรวจตรีสืบศักดิ์พันสุระผู้บังคับการนครบาลห้า
อืม
ท่านยังไงท่าน ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
อืมในฐานะผู้บังคับบัญชาเออเออ
ใช่ไหม เออ ในฐานะผู้บังคับบัญชาใช่ไหมฮะ อย่างอย่างกระทั่ง ตำรวจในโรงพักไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดไปทำผิดหรือว่าถ้าเกิดโรงพักไหนท้องที่ไหนจับผับเปิดเกินเวลาจับบ่อนการพนันได้
ครับ
ผู้กำกับ
โดนย้าย
ท้องที่นั้นโดนย้ายไหมโดน
โดน
เออ
แล้วนี่เป็นลูกน้องใครลูกน้องท่านผู้บังคับการนครบาลห้า ท่านไม่ต้องโดนอะไรเลยเหรอ
อืมอืม
ท่านไม่ต้องโดนอะไรเลยเหรอ แล้วเป็นตำรวจในนครบาลแล้วท่านบิ๊กแจ๊ส ยังไงอ่ะก็แบบออกมาโอ้โหแบบว่าว่าว่าเนี่ยจะทำเรื่องให้ผบตรมีคำสั่งให้ออกจากราชการให้หมด หากผบตรไม่ออกคำสั่งทางบชนก็จะออกคำสั่งไล่ออกเองเพราะเป็นตำรวจนครบาลด้วยนะทำเป็นเยี่ยงอย่างแบบนี้ไม่ดี
อืม
ถ้าเกิดต่อไปเราเอาตำรวจนอกหน่วยอื่นที่เข้ามาช่วยตำรวจนครบาลดูแลเข้ามาพบเห็นเข้าเขาก็จะแบบตำหนิได้
อืม
อืม
เออปากก็บอกเองนะเป็นตำรวจนครบาลด้วย แล้วท่านคุมนครบาลแล้วมีตำรวจต้องสิบเอ็ดนายเนี่ยครบทีมฟุตบอลเลยเล่นไฮโลอ่ะ โอ้แล้วท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม
เออคือเขาจะว่าได้ไหมว่าตำรวจหน่วยอื่นเขาจะว่าได้ไหมแล้วคุมตำรวจนครบาลภาษาอะไร
ปล่อยให้เล่นการพนัน
เออ
เออ
ปล่อยให้เล่นการพนันได้ คุมภาษาอะไร โอ้โหคือตำรวจผู้น้อยโดนให้ออกจากราชการเนี่ยตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ต้องมีส่วนได้รับการลงโทษ
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือท่านผบตรก็ต้องลงโทษสองคนนี้
อืม
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
คือให้ออกจากราชการนี่ผิดวินัยร้ายแรงมากนะ
นั่นน่ะสิฮะ
คือถ้าผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างมากก็โดนขัง
อืม
โดนอะไรก็ว่าไป
อืม
อันนี้ออกจากราชการนี่มันร้ายแรงมากนะ
มาร้ายแรงมากแต่ว่าตัวผู้บังคับบัญชาทั้งนห้าทั้งผบชนเนี่ย
ร้ายแรงมาก
ไม่มีอะไร
ไม่โดนอะไรเลย
ไม่โดนอะไรเลย
เออ
อ่าเราพักกันอีกทีฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ครับ